สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ToToGoInter กับเกม Daylight part ที่ ห้า นะครับ วันนี้หลังจากผ่านป่าดงพงไพรมานะครับ ก็มาอยู่ที่หน้ารั้วของสถานที่สถานที่หนึ่ง ไม่รู้ของสถานที่อะไร โอเค เข้ากันเลยดีกว่า โอเค ไปทางนี้ ตึ้ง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 อ้าว หล่น โอเค แล้วก็ไปทางนี้ดิ เอ้ยอ้าวแม่งหล่นอีกแล้ว นี่ไง มีทางขึ้นโห ไปทางนี้ ไปทางนี้ เออ ดูง่ายนะเนี่ยเกมนี้ เอ้ย ปีนขึ้นไป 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 อ้าว เอ๊ะ อ๋อ ให้ปีนขึ้นมาเก็บโน้ต แค่นี้เองเหรอ โอ้ ไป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  ไปทางไหนดีวะ ทางนี้แหละ ไป อ้าว เฮีย โอ้ frame rate ตกเลย โอ้ ลงศพเต็มเลยครับ ทีว่าไงอ่ะ ไปต่อ ทางนี้เหรอ อ้าว อ้าว มีลงศพ ลงอะไรวะ อ้าว ไอ้เชี่ย เฮ้ย อะไรน้ำคลำ มีควันด้วย โอเค ช่างมัน ว้าย อ้าว เฮ้ย โอ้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  อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมสะพานพัง โอเค ไป วิ่งตรงมา เฮ้ย นั่นไงแสง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ สปอตไลท์ เฮ้ย ทำไมห้องนั้นมีแสงล่ะ โอเค ไป ขึ้นขึ้นขึ้นโอเคขึ้นแล้วอิชอิชอิชเอ่อ เปิด เปิดเปิดไม่ได้ ไม่บังคับเดิน เปิดไม่ได้เปิดนี่ อ้าวตัน โอเคเข้าห้องนี้ครับฟึบ แล้ว เอ๊ะ ห้องนี้คุ้นๆ เอ๊ะนี่ห้องอะไรวะ อ้าว ไอ้ห่าห้องนี้คุ้นกว่า นี่ไง มันจะมีไอ้นี่ไงที่เลื่อนได้อ้าว เก็บ
Hello, Red Team.
โอเค
Let's begin.
Let's begin เริ่มได้
You remember, don't you?
จำได้ไหม
Poor mother, screaming in pain, gasping as she brought you here. All that time spent hiding, trying to protect you, failing to protect herself. All that time sick and wandering, only to be brought back here to die. How her heart sank when they wheeled her in, knowing in spite of it all, they'd find you again. You're quite lucky, you know. Despite having ended her life, she loved you, Sarah. She really did. The last thing she did protected you, cast you in light. And yet, the darkness, you know, the blackouts, the blackness so thick you can hardly see. It kept them from you, sir. It kept you being you, even when you didn't know who you really were.
Ready for you now พร้อมสำหรับคุณแล้ว อะไรพร้อมสำหรับกูล่ะ ทำไมมันสว่างเงี้ย Save content อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 มีเงาเราด้วย ดูขาเราเอาไม่เห็นขา โอเค เราไม่มีแขนแล้วไงวะ วิ่ง อะไรอ่ะ วิ่งเว้ยวิ่ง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  อะไรวะ อะไรวะ วิ่ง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 อ้าวเฮีย อ้า เอ้ย โอ้ my god โอ้เยอะเยอะเยอะอ้ออ้อ ออกประตู แล้วก็ so you succeed into the light succession เอิ่ม แล้วไงอะวิ่งหนี Oh my god
It's
It's me ฉัน ฮะ เราเป็นผีเหรอ อ้าว จบแล้ว Zombie Studio โอ้โห จบเงี้ย โอ้โห อะไรเว้ย โอเค โอเค จบก็จบ ดีนะซื้อมาตอน pre-purchase ถูกหน่อย โอเคครับ งั้นจบไปสำหรับโปรเจกต์เกม Daylight นะครับ กับ part ที่ ห้า จบแล้ว โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันกับเกมอื่นๆที่จะ cast นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย